สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะมาอัปเดตผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของหนุ่มคิมดงฮี หรือที่เรารู้จักเขานะคะจากบทชางกึนซูจาก Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้นค่ะ ครั้งนี้เขากลับมาใส่ชุดนักเรียนม.ปลายอีกครั้งในซีรีส์เรื่อง Extracurricular ชมรมลับธุรกิจรักค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้จะฉีกทุกกฎของซีรีส์ใสๆวัยมัธยมนะคะ ให้กลายเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ชีวิตของวัยรุ่นสายดาร์กค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่ตัดสินใจก่ออาชญากรรม เพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน โดยไม่สนใจวิธีการหรือความถูกต้องนะคะ และเขายังคงมีเพื่อนนักเรียนหลายคนที่ตัดสินใจผิดพลาดก่ออาชญากรรมเช่นกัน พวกเขาจะก่ออาชญากรรมในรูปแบบไหน และมีความรุนแรงขนาดไหนบ้าง ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นผลงาน Netflix Original นะคะ ลงฉายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ซับไทยรอได้ทาง Netflix เลยค่ะ เรื่องนี้ได้ปล่อยภาพโปรโมทออกมาแล้วนะคะ เป็นรูปหนุ่มคิมดงฮีใส่ชุดนักเรียน เสื้อเปื้อนสีแดง ติ่งขอเดาว่าเลือดไว้ก่อนนะ ที่หน้ามีคราบสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดูท่าทางเหนื่อย และมีโปสเตอร์ของนักแสดงนำออกมาแล้ว ซึ่ง mood and tone เป็นสีขาวดำจ้ะทุกคน ให้ความรู้สึกลึกลับและ dark มากๆ ในระหว่างที่รอซีรีส์กำลังจะ on air นะคะ ติ่งขอเปิดวาร์ปนักแสดงให้ทุกคนได้ไปส่องกันก่อนค่ะ คนแรกคือหนุ่มคิมดงฮีนะคะ ไอ จี เขาชื่อ kim underscore g dot he ก่อนหน้านี้เขามีผลงานเรื่อง Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้นค่ะ ติ่งเชื่อว่าเรื่องนี้ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาน้องแน่นอน ในบทชางกึนซู ลูกของท่านประธานชางกานั่นเองนะคะ และเรื่องที่สองคือ Sky Castle และเรื่องที่สามคือ A-Teens ค่ะต่อมาคือจองดาบินนะคะ ไอ จี ชื่อจองดาบินนี่นะคะ ก่อนหน้านี้น้องมีผลงานเป็นนักแสดงเด็กนะ ในซีรีส์เรื่อง Wonderful Life ค่ะ เป็นเด็กน้อยตาโตแก้มแดง และเล่นซีรีส์เรื่อง She Was Pretty เป็นบทน้องสาวของนางเอกนะคะ ต่อมาคือพัคจูยอนนะคะ ไอ จี ชื่อ Charm Girl underscore หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ผลงานล่าสุดของเธอกำลัง on air อยู่เลยนะคะ กับซีรีส์เรื่อง A Piece of Your Mind เล่นเป็นแฟนเก่าของพระเอกค่ะต่อมาคือหนุ่มนัมยุนซู ไอ จี ชื่อนำ underscore ยุนซูนะคะ เขาเดบิวต์ในฐานะนายแบบจ้ะ และได้เล่น เอ็ม วี เพลง First Love นะคะ ร่วมกับซูจี เพลงนี้ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินนะ เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Extraordinary you ค่ะ เป็นเวอร์ชันผู้ชายร้อง
넌 나에게 매일 첫사랑.
คือเพลงนี้เพราะมาก และซูจีคือสวยมาก สมเป็นรักแรกจริงๆ ติ่งอยากให้ทุกคนกลับไปฟังเพลงนี้ ติ่งชอบเพลงนี้มาก เตรียมปักหมุดรอดูซีรีส์วัยรุ่นสายดาร์กได้เลยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ซับไทยรอทาง Netflix นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ คลิปหน้าจะมารีวิวซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe รอไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาที่ติ่งมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดในการรับชมกันนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย